ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับ D-Max All New 2012 หรือ D-Max 1.9 นะครับ มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือ แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่ค่อยเย็น แล้วก็มีกลิ่นเหม็นอับนะครับ ช่างเพชรตรวจเช็คนะครับเบื้องต้นก็คือมีกลิ่นเหม็นอับจริงๆนะครับ สาเหตุที่ 2 ก็คือสารทำความเย็นขาดเยอะนะครับ มีโอกาสนะครับรื้อออกมามีโอกาสที่จะได้เปลี่ยน evaporator นะครับ ช่างเพชรแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้แค่ล้างตู้แอร์หรือว่าจะได้เปลี่ยน evaporator นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม D-Max All New 2012 หรือ D-Max 1.9 นะครับ อันนี้มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับ ช่างเพชรตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ แต่ช่างเพชรปล่อยน้ำยาไปแล้วนะครับ ก็คือสารทำเย็น ขาดเยอะพอสมควรนะครับ ก็แอร์ก็ไม่ค่อยเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องยนต์ดูครับว่ามีไฟอะไรโชว์หน้าปัดมาหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับ ก็ ช่างเพชรว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะครับ ก็ลูกค้าไม่อยู่แล้ว ถือโอกาสถ่ายให้ไว้เก็บไว้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนที่จะลงมือ รื้อนะครับ รถคันนี้ D-Map มาแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ไฟที่โชว์มานะครับ ก็จะมี คาดเข็มขัด แล้วก็เบรกมือเปิดประตูนะครับ ช่างเพชรเปิดประตูไว้นะครับ ก็คือถุงลมนิรภัยไฟ อะไรที่เตือนมาก็คือรูปเครื่องไม่มีนะครับ ไม่ได้โชว์มานะครับ ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ มันมีแค่3ไฟนะครับ ตอนนี้มีไฟเบรกมือไฟเข็มขัดนิรภัยไฟเปิดประตูนะครับ เพราะว่าช่างเพชรเปิดประตูไว้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพา รื้อตู้แอร์หรือ evaporator ออกมานะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำทุกครั้งนะครับ ต้องมาเช็คเรือนไมล์ก่อนนะครับ ว่ามีไฟอะไรโชว์มา ก่อนหน้าเราจะทำงานหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็ให้มาถอดขั้วแบตขั้วลบ ก่อนที่จะ รื้อคอนโซลหรือรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากรื้อตู้แอร์มาครับว่าจะเป็นเหมือนกับช่างเพชรพูดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันครับผม D-Max 1.9 นะครับ ก็ ตอนนี้ช่างเพชรรื้อ evaporator ออกมานะครับซึ่งมีกลิ่นจริงๆนะครับ มีกลิ่นเหม็นอับนะครับ เดี๋ยววิธีการแก้ไข ป้องกันไม่ให้มันเหม็นอับนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะบอกท้ายคลิปนะครับว่า ต้องปฏิบัติ ตัวแบบไหนเปิดแบบไหนนะครับกลิ่นเหม็นอับมันถึงจะหายไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูท้ายคลิปนะครับ อุปกรณ์นะครับวันนี้ที่ช่างเพชรดื้อมามี evaporator นะครับ แล้วก็ดันเช็ครั่วไว้นะครับ ที่ประมาณเกือบ300 psi นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่า จะรั่วหรือไม่รั่วนะครับ ถ้าไม่รั่วก็ล้างนะครับ ถ้ารั่วก็เปลี่ยนนะครับ ส่วนวิธีการ รื้อ ตู้แอร์ d-max 2012 นะครับ ก็ เหมือนทุกคลิปนะครับ เหมือนทุกคลิป ไม่มีอะไรนะครับ ก็ยกคอนโซลเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่ทางนี้ครับลมภายนอกภายในช่างเพชรก็จะปิดให้นะครับ ไม่เก็บไว้นะครับ เพราะว่า ข้อดีแทบไม่มีนะครับ ข้อเสียเยอะมากนะครับ ข้อเสียที่ช่างเพชรพูดถึงก็คือหนึ่งกลิ่นนะครับกลิ่นเข้าห้องโดยสารได้นะครับ เวลาขับผ่านควันรถควันไฟอะไรต่างๆนะครับ ก็จะได้กลิ่นนะครับ เขาผัดกะเพราอยู่ครับขับผ่านร้านกะเพรากลิ่นเข้ามาได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ บางทีมิกกี้เมาส์แมลงสาบหรือไม่ก็งูนะครับ เข้ามา ตายในตู้แอร์นะครับ ก็เข้าบริเวณนี้นะครับ ช่างเพชรจะปิดให้เลยนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดให้นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ว่าขั้นตอนการทำงานของช่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็บางทีลูกค้าอาจจะไม่นั่งดูทำไมราคาสูงจังนะครับ ช่างเพชรก็พูดเหมือนทุกคลิปนะครับว่า ถอดเยอะนะครับ ส่วน evaporator จะรั่วไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวตามช่างเพชรมาดูนะครับว่า มันจะรั่วหรือจะรอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับผม มาดูกันครับevaporator จะรอดหรือไม่รอดนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ช่างเพชรเห็นคราบน้ำมันนะครับ บริเวณนี้ เป็นสีเขียวๆเหลืองๆนะครับ ก็ ดันไว้สักประมาณ20 ปอนด์นะครับ นี่ครับ ถ้ารั่วก็คือไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอให้น้ำนิ่งก่อนนะครับ นี่ อะไรเนี่ย นี่กล้องโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับ กล้องไม่โฟกัส ช่างเพชรเห็นแล้วนะครับ มีจุดรั่วซึมนะครับ แต่กล้องไม่ยอมโฟกัสให้ นี่ครับจะเห็นหรือยังครับ ฟองอากาศนะครับขึ้น เดี๋ยวหามุมก่อนครับ นี่ครับ เอากล้องเข้าใกล้ไม่ได้ครับ เข้าใกล้มันก็เบลอภาพนะครับ เดี๋ยว ช่างเพชรหาวิธีถ่ายให้มองเห็นจะๆก่อนนะครับ นี่นะครับ จุดรั่วซึมนะครับ รั่วนะครับ ไม่รอดนะครับ evaporator เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็น่าจะเห็นกันนะครับ ชัดเจนนะครับ evaporator ไม่รอดนะครับ ช่างเพชรก็กะไว้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำยาแอร์ขาดเยอะนะครับ สารทำความเย็น เหลือน้อยมากนะครับ ช่างเพชรขึ้นรถก็รู้เลยนะครับ ว่าแอร์ไม่เย็น แต่ลูกค้าบอกว่ายังเย็นอยู่นะครับ แต่เอามิเตอร์มาวัดดูนะครับ อุณหภูมิไม่ลงเลยนะครับ เพราะว่าสารความเย็นหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ น่าจะเห็นกันนะครับ ฟองอากาศขึ้นฟุตฟิตฟุตฟิตเลยนะครับ ก็ ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ รื้อเยอะมาก ถ้ารื้อ2ครั้งค่าแรงแพงกว่าค่าอะไหล่นะครับ นี่ครับถ่ายเก็บไว้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เก็บไว้เป็นหลักฐานเลยนะครับว่า รั่วคือรั่วนะครับ ไม่รั่วคือไม่รั่วนะครับ อันนี้รั่วจริง 1,000,000% นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ตู้แอร์ Evaporator ใช้งานไม่ได้ ส่วนพวกนี้ช่างเพชรจะ ล้างทำความสะอาดให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ของใหม่อีกทีนึงครับ ช่างเพชรขอเวลาล้างทำความสะอาดอีกทีนึงครับผม D-Max All New 2012 นะครับ ก็ Evaporator เรียบร้อยนะครับ ไม่รอดนะครับ รั่วทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ แล้วก็ไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ แต่ยังไม่ได้ให้ดูนะครับไม่ได้ช่างเพชรลืมหยิบมานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรหยิบมาให้ดูเลยดีกว่าครับ มีไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ ที่ช่างเพชรจะเปลี่ยนให้แล้วก็ Evaporator นะครับรับประกันให้1ปีเต็มนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพวก เปียกตู้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับล้างความสะอาดให้ ส่วนด้านในนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปดูนะครับ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เป่าพวกฝุ่นที่ก่อตาม โครงเหล็กนะครับ เป่าให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ <coughs> ทิศทางมิกกี้เมาส์นะครับลมภายนอกนะครับ ช่างเพชรปิดให้เลยนะครับ เพื่อป้องกัน แมลงสาบฝุ่นและก็กลิ่นนะครับ ได้ 100% เต็มนะครับ ก็ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ หมดสิทธิ์เข้าแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือมิกกี้เมาส์หรือว่ากลิ่น ผัดกะเพรานะครับ เข้ารถไม่ได้ 100% นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบนะครับ สัก40 นาทีนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ประกอบเสร็จแล้วก็เติมสารทำเย็นเลยแล้วกันนะครับผม D-Max All New 2012 นะครับ หรือ 1.9 นะครับ ก็ วันนี้อุณหภูมินะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับ แดดจัดนะครับ วันนี้ ก็เข้ามาครึ่งร้านเลยนะครับ แดดวันนี้ ก็ประมาณช่วงบ่าย 3นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 32-35 องศานะครับ ส่วนเกจแรงดันนะครับ ก็มาดูกันครับ ฝั่ง low อยู่ที่ 30 psi นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ 200 ประมาณ 230 psi นะครับ หลังจากเปลี่ยน evaporator ใหม่นะครับ ตรวจเช็คด้านนอกนะครับ ข้อต่อต่างๆนะครับ ไม่มี จุดรั่วซึมอื่นนะครับ จะมีเฉพาะใน evaporator นะครับ ส่วนความเย็นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบกันนะครับ คอมมีการตัดต่อนะครับ เมื่อกี้คอมตัดนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้คอมตัดนะครับ แดดจัดมากนะครับวันนี้นี่ ค่อนข้างที่จะแดดจัดมากๆเลยนะครับ ก็คอมยังไม่ตัดนะครับ โอเคคอมตัดคอมพิวเตอร์ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบความเย็นด้านในกันนะครับ วันนี้อากาศด้านนอกนะครับ นี่ 32ถึง36 องศานะครับ ก็ถือว่าอุณหภูมิร้อนมากนะครับ เริ่มถึงหน้าร้อนฤดูร้อนแล้วนะครับ ถ้าใครแอร์ไม่เย็นคิดถึงช่างเพชรได้นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด sub กดติดตามช่างเพชร ดูมาถึงช่วงนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเย็นกันด้านในครับผม กับ d-max All New 2012 ครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรก็อยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากทดสอบสักพักหนึ่งนะครับ รถวิ่งมาที่ 122,500 กว่ากิโลเมตรนะครับ กับ d-max 1.9 นะครับ ไฟหน้าปัดนะครับ ก็มีแค่คาดเข็มขัดกับเบรกมือนะครับที่โชว์เราคาดเข็มขัดแล้วก็ปลดเบรกมือก็หายนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์ หลังจากช่างเพชรรื้อประกอบใหม่นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ในช่องลมกับในห้องโดยสารนะครับ ก็มารอดูรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็การทำงานตัดต่อของคอมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้อยู่ที่ 24.2 องศานะครับ ก็น่าจะเข้าลึกไปนิดหน่อยนะครับ รุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ เดี๋ยวดูสักพักนะครับ 6.4 องศานะครับ อุณหภูมิในช่องลม ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ก็อยู่ที่ 24.0 องศานะครับ 7.2 นะครับดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะลงไปได้ที่เท่าไหร่นะครับ ต่ำสุดแล้วก็การ 6.6 นะครับ ต่ำสุดนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ 6.6 ลงได้อีกหรือเปล่านะครับ 6.4 ยังลงไปนะครับ ยังลงไปได้อีกนะครับ ยังลงไปได้อีกนะครับ 6.4 องศา 6.3 องศานะครับ ยังลงต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องยนต์นะครับ 6.2 นะครับคอมเพรสเซอร์ตัดแล้วนะครับ ต่ำสุดนะครับผมอยู่ที่ 6.2 องศานะครับ มาดูว่าคอมเพรสเซอร์ต่อจะพุ่งขึ้นมาที่ประมาณ 7.5 นะครับโอเคครับ อุณหภูมิลดลงไปอีกนะครับ ความเริ่มทำงานใหม่นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งช่างเพชรก็จะพามาบอกวิธีว่าทำยังไงไม่ให้มีกลิ่นอับนะครับสำหรับแอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็ให้ดูอุณหภูมิต่ำสุดอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะลงไปได้เท่าไหร่นะครับ กับ d-max All New 2012 คันนี้ครับ 6.2 องศา คอมตัดหรือยัง โอเค คอมเพรสเซอร์ตัดแล้วนะครับ 6.2 นะครับ เมื่อกี้เริ่มทำงานอยู่ที่ 7.5 นะครับ ก็ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เริ่มทำงานที่ 7.6 โอเคครับ เริ่มทำงานอยู่ที่ 7.6 องศานะครับ ก็ถือว่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับ มาตอนแรกช่างเพชรตรวจเช็คนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 16 17 องศาแทบจะไม่ลงเลยนะครับ ก็รอแบบนานก็ไม่ลงนะครับ ตอนนี้กลับมาเย็นฉ่ำนะครับ เย็นฉ่ำเลย ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับกลิ่นหายนะครับ ส่วนวิธีที่จะให้กลิ่นอับหายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ เหมือนกันทุกคันทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อ <coughs> ถ้าเราไม่อยากให้มีกลิ่นอับเกิดขึ้นนะครับ ทุกครั้งนะครับ ก่อนถึงบ้าน ให้เราปิด thermo นะครับ นี่คือ thermo นะครับ ปิดเลย เปิดพัดลมไว้นะครับ ก่อนถึงบ้านประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ก็คือปิดไม่ให้คอมทำงาน เปิดเฉพาะพัดลม เป่า evaporator หรือคอยล์เย็นนะครับ ให้มันแห้งนะครับ ประมาณ 3-5 นาทีก่อนถึงบ้านนะครับ ก็ค่อยดับเครื่องนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแบบนี้นะครับปึ๊บแอร์เย็นแบบนี้นะครับ พอถึงบ้านปิดปุ๊บแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะทำให้มีน้ำเกาะใน evaporator หรือตู้แอร์ จะทำให้เหมือนเราตากผ้าในร่มนะครับ มันจะมีความชื้นในตู้แอร์ มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นอับได้นะครับ วิธีป้องกันนะครับ และก็วิธีแก้ไขนะครับ วิธีป้องกันและแก้ไข วิธีป้องกันก่อนถึงที่จอดรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ทำงานนะครับ ให้ปิด off ลง ปิดเฉพาะ thermo นะครับ แต่พัดลมเปิดให้มันสุดเลยครับ ให้มันทำงาน ให้มันเป่า evaporator ให้มันแห้งนะครับ ประมาณ 3-5 นาที ก่อนที่ถึงที่ทำงานนะครับ ถ้าทำได้กลิ่นเหม็นอับหาย 100% นะครับ แม้กระทั่งท่านที่มีกลิ่นเหม็นอับอยู่แล้วนะครับ ก็ทำวิธีนี้สักประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับกลิ่นหายนะครับ ถ้าไม่หายก็ต้องมาถอดหรือดูนะครับ ว่าเป็นที่อุปกรณ์มีปัญหาหรือเปล่านะครับ อย่างคันนี้นะครับ เพราะว่าบางทีตู้แอร์รั่วอย่างเงี้ยถ้าแก้ไขวิธีนี้ไม่หายก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยน evaporator เหมือนกับคันนี้นะครับเคสนี้ โอเคครับ วิธีแก้ไขกลิ่นเหม็นอับนะครับเบื้องต้นลองเอานำไปใช้ดูนะครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆช่างเพชรนำมาฝากนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆกับรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างเพชรลาไปด้วย d-max 1.9 คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ